มีคนถามเข้ามาว่าคำว่าแข็งแกร่งในภาษาจีนพูดยังไง หงหล่าวซือถามกลับไปว่าต้องการสื่อความแข็งแกร่งด้านไหน เพราะคำว่าแข็งแกร่งในภาษาจีนมีหลายคำทีเดียว แล้วแต่ว่าจะใช้กับอะไรใช้ในบริบทไหนคำตอบที่ได้มาก็คือต้องการสื่อความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ พูดง่ายๆก็คือต้องการสื่อความเข้มแข็งทางด้านจิตใจนั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนี้คำที่เหมาะสมที่จะใช้ก็คือคำว่าเจียนเฉียง เพราะคำว่าเจียนแปลว่าแข็ง แข็งแกร่ง มั่นคง ส่วนคำว่าเฉียง แปลว่าแข็งแรง เข้มแข็ง แน่วแน่ เด็ดเดี่ยว ไม่สั่นคลอนง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ที่มีความเข้มแข็ง หรือคนที่เข้มแข็งเจียนเฉียง的人ใจที่เข้มแข็งเจียนเฉียง的心
คำว่าเจียนเฉียงนอกจากจะใช้กับจิตใจหรือคนได้แล้ว ยังสามารถใช้กับอย่างอื่นได้อีกค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อุปนิสัยที่เข้มแข็ง坚强的性格ความสามัคคีที่เข้มแข็ง坚强的团结รูปลักษณ์ภายนอกที่เข้มแข็ง坚强的外表ถ้าเผื่อเราต้องการที่จะให้กำลังใจคนสองประโยคนี้ดีมากเลยค่ะ ทุกคนฝึกไว้นะ เธอต้องเข้มแข็งนะ คุณต้องเข้มแข็งนะ你要坚强หรือใส่คำว่าหน่อยเพิ่มเข้าไปก็ได้ค่ะ คุณต้องเข้มแข็งหน่อยนะ เธอต้องเข้มแข็งหน่อยนะ你要坚强些你要坚强些ตอนนี้คอร์สออนไลน์ทุกคอร์สมีลด 15%อยู่ค่ะ ใครสนใจสามารถคลิกสอบถามที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ